มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คณะลิเกศรรามน้ำเพชรประสบอุบัติเหตุค่ะ เมื่อเวลา สองนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจตรีฉลองชัยบางจันทร์ พนักงานสอบสวนสภ.มโนรม รับแจ้งเหตุรถชนกันที่บริเวณสี่แยกคุ้งสำเภา ถนนพหลโยธิน ทลหนึ่ง กมสองเก้าสี่ บวกศูนย์ห้าศูนย์ ขาล่อง หมู่ที่สาม ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลมโนรม โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูชัยนาท ที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวทะเบียนรถ บอยไม้ลอลิง สี่สองแปดห้า กำแพงเพชร โครงหลังคาหลุดออกจากตัวรถนะคะ ด้านหน้ามีรอยชนจนยุบกระจกแตก ในกระบะพบกระเป๋าสัมภาระหลายใบ มีสิ่งของรองเท้าตกเกลื่อน ไม่พบคนขับรถนะคะ คาดว่าหลบหนีไปแล้วค่ะ และพบชาวเมียนมาสองราย ไม่ได้รับบาดเจ็บ พยายามวิ่งหนีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตามจับตัวมาได้ค่ะ ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร พบรถกระบะ สี่ ประตูยี่ห้อโตโยต้ารีโว ร็อกโค ทะเบียนรถ เก้า กไก่ กไก่ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานคร สภาพชนเข้ากับเสาไฟฟ้าส่องสว่างจนโค่นค่ะ และตกลงไปในร่องน้ำลักษณะหงายท้อง ล้อชี้ฟ้า ด้านหน้าถูกชนจนยุบไปครึ่งคันนะคะ ภายในรถนะคะ พบผู้เสียชีวิตคือนางอนุบัวหลวงอายุ ห้าสิบหก ปี ส่วนคนขับชื่อว่านายปรัชญาบัวหลวงอายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สิบหก ราย นำส่งยังโรงพยาบาลมโนรมและโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรอีกหนึ่งราย โดยพบว่าเป็นชาวเมียนมา สิบสาม ราย นอกจากนี้หลังจากตรวจ เอ ที เค พบว่าแรงงานต่างด้าวเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สอง รายด้วยค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะสี่ประตูสีแดงคันที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นนักแสดงของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรชื่อว่านายปรัชญาบัวหลวง ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นมารดาค่ะ ซึ่งหลังนำศพออกมาจากรถนะคะ ลูกชายนั่งร่ำไห้กอดศพแม่ปานจะขาดใจ นายปรัชญากล่าวว่าก่อนเกิดเหตุกำลังเดินทางกลับ หลังทำการแสดงที่วัดหนองขุนช้าง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ข้ามสะพานมโนรมอุทัยธานีมุ่งหน้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาด้วยกันสี่คน ตนเองเป็นคนขับค่ะ น้องสาวนั่งข้าง ส่วนด้านหลังเป็นแม่และฝ่ายเสื้อผ้าของคณะเป็นหญิงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ขณะขับรถข้ามสี่แยกคุ้งสำเภามีรถกระบะติดโครงหลังคารถสูงฝ่าสัญญาไฟแดงมาทางเหนือมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชัยนาท พุ่งเข้าชนด้านซ้ายอย่างเต็มแรงจนรถกระบะของตนเองกระเด็นตกร่องน้ำทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวด้านนายเฉลียวพนักงานเวทีของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะซึ่งขับรถตามกันมากล่าวว่าหลังเกิดเหตุเห็นคนต่างด้าวนั่งเรียงกันอยู่ประมาณสิบสองคนมีบาดเจ็บหนักอยู่ สามถึงสี่ คนอยู่ฝั่งโน้นอีกสองคน หญิงชายรวมกันแล้วประมาณสิบห้าคนคนขับรถกระบะบรรทุกชาวเมียนมา ซึ่งหลบหนีไปแล้วได้ยินว่าเป็นคนต่างด้าวเช่นเดียวกันค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตนะคะและขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยทุกคนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ